ธุรกิจเริ่มต้นจากไอเดีย แต่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไอเดียที่มันพิเศษหรือว่าแปลกใหม่มากๆนะฮะเป็นแค่อาหารก็ได้อย่างเพื่อนผมนะที่เรียนไปด้วยกันตอนมัธยมเขาทำราเมนนะครับ จุดตั้งต้นเขาจากเขามีความชอบเขาจะไปใช้เวลาที่ร้านราเมนเขามีความชอบส่วนตัวของเขาบวกกับชีวิตเขามีปัญหามีความซึมเศร้าจากเรื่องในครอบครัวเนี่ยทำให้เขาเกิดแรงผลักดันอยากจะสร้างธุรกิจขึ้นมาในสิ่งที่เขาชอบ นะฮะแล้วเขาก็ได้ไปเรียนรู้จากต้นตำรับที่สอนทำราเมนนะครับเรียนด้วยความยากลำบากด้วยความเหนื่อยนะฮะแล้วเขาก็ได้มีสูตรของเขาเขามีการเคี่ยวน้ำกระดูกหมูเนี่ยน้ำซุปกระดูกหมูใช้เวลา1วัน1คืนนะฮะจนได้ของดีแล้วเขาก็มีเมนูที่มีความคิดสร้างสรรค์ในสไตล์ของเขา แล้วก็มีร้านที่ตกแต่งก็ดูดีน่ารักนะครับรวมทั้ง มีกลุ่มเพื่อนๆที่สนับสนุนด้วยที่เรียนมัธยมด้วยกันอย่างเงี้ยก็เป็นองค์ประกอบรวมกันที่ทำให้เขาสามารถทำธุรกิจราเมงซึ่งทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วว่าร้านราเมงแต่ทำให้น่าสนใจมีความพิเศษนะครับแล้วมีลูกค้าแล้วก็ได้ออกสื่อด้วยนะฮะนี่คือตัวอย่างของความสำเร็จธุรกิจที่เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้แล้วมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ